นี่ล่ะเพิ่นว่า คนขยันอยู่ไหนก็ลำบาก คนขี้เกียจอยู่ไหนก็สบาย พี่น้อง โอ้ มันลกบ่ยากดอก
มันโลกว่ายากไง
แต่ว่ามีตัวน้อยแซมขึ้นมานำ
ตัวน้อยแซ่บกูกะโลกเด้
เอาต้นหมูมันสิคุ้มเขาก่อน
เดี๋ยวกูโลกไปเบิดเลย
มีหลายรุ่นเนาะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ แต่ว่ายี่ห้อหนึ่งลกยากได้ไหม
หอนั่นโลกยากค่ะ
เออ
หอนี่
ยี่ห้อนี้หากอยู่ลอยๆนี่ตัวนี้
เลยว่าเอาหออยู่
อืม แต่ลกง่ายปะนี่เด้ เป็นใจค่ะพี่น้อง มาซอยยาย มาซอยยาย งามมือคือคือขึ้น เงิดไหล มาหันดึงด้วยหน้ากับของอะไร เหยียบเขากันเอ้ยรถเขาเอ้ย เอา ข่อยหลีกเจ้าบ่ไหวดอก
ดีได้หรอดีดีดี
เอาหมู่บ้านเพิ่งไปคุ้มเขานี่ไปก่อนนี่
เอาแม่เอาไปตรง
มันขึ้นมาหล่นไหมกะ
มาฝึกฝึก เอาน้ำใส่นะเขาว่า เอาน้ำใส่
มูนี่ย่านน้ำบ่เงิน
บ่
เจ้
แต่ได้ถือเอาที่มีแต่น้ำ
โอ้โอ้ยตอนอยู่หน้านะก็บ่ค่อยมีนั่นกัน แต่กิ่งสาขาเขา เม็ดอิ่มทิ่มเหรอติ
ต้องนั่ง บอกไปเห็นแต่ มาเรื่อยๆเลย มันหนัก เดี๋ยวว่าบ่แรงนี่ เอามันสิกินส่วน
เพิ่นกำลังสิแตกกิ่งสาขา
บาน ดอก
เออ
ดอกเงินมันเหือนด้วย
มันมีผู้อั่นแย่งกล้องให้มันไปไสเฮาหนีไปมันก็บีบกล้องเลย